สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรนะครับ ทั้ง 4 สูตรนี้เป็นสูตรเดิมทั้งหมดนะครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 นะครับ งวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 นะ เพิ่งหลุดงวดแรกงวดที่ผ่านมานะครับ สูตร 2 สูตร 3 ยังไม่หลุดนะครับ สูตร 4 ก็เคยหลุด 1 งวดนะ งวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินแล้วนะครับ <coughs> ต้องเรียน FC อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสูตรที่ผิดนี่เดี๋ยวเอาไว้ให้ผม ตอนนี้ผมกำลังทดลองใช้สูตรอยู่หลายสูตรเลยนะครับ ทั้งสูตรเด่นนะ สูตรเด่นบน สูตรเด่นร้อย สูตรเด่น10 สูตรเด่นหน่วยนะ ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็สูตรดับนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังทดลองสูตร ทดลองใช้สูตรใหม่อยู่นะ ประมาณ 10 กว่าสูตรท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้ผ่านการทดลองใช้ไปก่อน เพราะว่าสูตรนี่โดยหลักทั่วไปนี่เวลาเขาคิดสูตรมานี่ท่านผู้ชม สูตรที่เราคิดว่าสูตรที่น่าจะเดินดีนี่มันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งมีบางส่วนเท่านั้นที่ผมไม่ทดลองใช้ก็จะมีส่วนน้อยนะส่วนใหญ่นี่จะผ่านการทดลองก่อนนะท่านผู้ชมนะ อย่างน้อยๆ <coughs> ก็หลายงวดอยู่นะท่านผู้ชมนะก่อนที่จะนำมาใช้นี่ก็แล้วแต่ท่านก็จะมีวิธีการทดลองแต่ละงวดไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมนี่ก็ ถ้าผ่านการทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วถ้ามั่นใจแล้วผมก็จะนำมาลงให้ชมทั้งเด่นและดับนะครับ สำหรับสูตรใหม่นะสำหรับ FC ที่ถามเข้ามานะ ส่วน ท่านใดที่ <coughs> ไม่ชอบสูตรที่ดับก็ให้เลือกหยิบเฉพาะสูตรที่มันเดินดีนะท่านผู้ชมนะสูตรที่ดับก็ผ่านไปนะก็มันมีทั้งสูตรที่เดินดีแล้วก็สูตรที่ดับช่วงนี้ผมจะลงสูตรเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ผม สูตรใหม่ผมผ่านการทดลองใช้ในระยะที่ผมกำหนดแล้วก็ถ้าผ่านนะมีบางสูตรก็กำลังเดินดีๆพองวดล่าสุดก็หลุดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมผมก็ต้อง มาเริ่มใหม่เลยท่านผู้ชมก็เริ่มมันก็จะช้าอย่างเงี้ยบางสูตรนะครับบางสูตรก็ถือว่าเดินดีอยู่เดี๋ยวเอาไว้ให้ครบก่อนนะครบการทดลองใช้ว่ากี่งวดกี่งวดผมก็จะกำหนดอยู่มีมาตรฐานอยู่นะ เป็นเฉพาะบางสูตรนะครับก็จะนำมาลงให้ชม ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับท่านที่อยากได้สูตรใหม่ๆที่เดินดีๆนะ รอนิดนึงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใช้สูตรเดิมๆไปก่อนนะครับ <coughs> เรามาดูดับหน่วยบน4สูตรนะครับสูตรที่1นะ100บน บวก2คงที่ สูตรที่2 10บนคูณ5สูตรที่3 100บนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ สูตรที่4 100บนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ สูตรที่1นี้งวดล่าสุดหลุดนะครับผู้ชมนะหลุดงวดแรกนะครับสูตร2สูตร3ยังไม่หลุดสูตรที่4นี้ก่อนหน้าหลุด งวดล่าสุดกลับมาเดินแล้วนะ ก็เลือกหยิบนำไปใช้เอานะครับชอบแบบไหนก็ นำแบบนั้นไปใช้นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกเนี่ยครับ 3 9 5 เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติพร้อมๆกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับ ทั้ง 4 สูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ28 งวดแล้วนะครับ28 งวดแล้วนะเรามาดูกันนี่เป็นสถิติตัวอย่างที่เอามาให้ชมนะท่านสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับว่าแต่ละสูตรนั้น เดินยาวขนาดไหนนะครับเรามาดูสถิติกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เลยท่านผู้ชมนะยังไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเข้าไปตอบทีเดียวนะท่านผู้ชมนะมีหลายท่านก็คอมเมนต์ต่างๆนานาหลากหลายความเห็นความคิดนะครับ ก็ขอบคุณที่ FC ที่แนะนำในทางที่สร้างสรรค์นะนี่บาง FC บางคนก็บ่นๆนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าของเราช่วงนี้ ก็สูตรนั้นเดินดีอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกทั้งบนและล่างนะสูตรเด่นนั้นยังเดินดีอยู่นะเพียงแต่ว่าดับเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมนะ ต้องขออภัย FC ด้วยนะแล้วก็มาว่ากันใหม่เนาะ เนี่ยครับสูตรนี้28งวดนะครับท่านผู้ชมนี่28งวดเนี่ย <coughs> เนี่ยครับสูตรที่4นั้นงวดก่อนหน้าหลุดนะจากนั้นล่าสุดเขาก็กลับมาเดินต่อนะครับ2งวดเลยนะเรามาดูล่าสุดนะท่านผู้ชมเนี่ยครับงวดที่28นะครับ งวดล่าสุดนี่งวดที่28นะ ผลรางวัลออก6 8 7หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือ7นะ เรามาดูนะครับสูตรที่1ดับ7ผิดนะท่านผู้ชมนี่แหละครับผิดงวดแรกเลยนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะ สูตรที่2ผ่านนะดับ0ผ่านสูตรที่3ดับ8ก็ ผ่านนะสูตรที่4ดับ0ก็ผ่านเนี่ยครับ พอหลุดแล้วเขาก็จะกลับมาเดินต่อนะครับสูตรที่หลุดนะ เดี๋ยวขอใส่สีหน่อยนะครับสำหรับ สูตร2สูตร3ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ไม่ชอบสูตรดับก็หยิบไปใช้แค่2สูตรนี้ก็พอนะครับ แล้วก็สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะก็สูตรที่4นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ชอบสูตร หลุดแล้ว สูตรที่หลุดสูตรที่ผิดก็ไม่ต้องนำไปใช้ก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> เรามาคำนวณงวดนี้กัน สูตรที่1ร้อยบนบวก2ร้อยบนก็คือ6 6บวก2คงที่นะครับ6บวก2ก็ได้เท่ากับ8นะ สูตรที่1ดับ8ดับหน่วยนะครับสูตรที่2 10บนคูณ5 8 5 40ท่านผู้ชมนะ ก็10ก็คือ8คูณ5นะ8 5 40ก็ได้0นะครับ ดับสูตร2ดับ0นะ สูตรที่3นะครับ100บนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่100บนก็คือ6 6 6 3 18นะ6 3 18บวก หน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ6 6 2 12บวก9คงที่นะ2บวก9ได้1อันนี้ก็ได้8นะครับ8บวก1ก็ได้9สูตร3ดับ9นะครับ สูตรที่4นะร้อยบน ร้อยบนก็คือ6บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ6 6 2 12นะ บวก1คงที่2บวก1ได้3อันนี้ก็ได้6 6บวก3ก็ได้9 <coughs> ดับ หน่วยบน4สูตรสูตรที่1นะครับดับ8สูตร2ดับ0สูตร3ดับ9สูตร4ก็ดับ9ดับ9ถึง2สูตรนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าทั้ง3ดับ3ตัวก็คือ0 8 9นะ0 8 9ไม่น่าจะมาหลักหน่วยงวดนี้นะท่านผู้ชมนะจริงๆ8นี่ชนเด่นนะเด่นบนงวดนี้ของผมเด่นมากเลยนะ8นี่นะแต่ก็คิดว่า ถ้ามาก็น่าจะมา ไม่ร้อยก็10นู่นนะท่านผู้ชมหลักหน่วยไม่น่าจะมานะ8นะถ้า8จะมานี่น่าจะมาไม่ร้อยก็10นะ ท่านผู้ชมนะหลักหน่วยไม่น่ามานะท่านผู้ชมนะเพราะชนกับดับหน่วยอีกหลายสูตรเลยก็คือ8 9นี้ดับบนผมนะผมบอกให้งวดนี้ ก็ระวังด้วยก็แล้วกันเพราะงวดก่อนมั่นใจว่า8ไม่น่ามาก็ยังมาเลยท่านผู้ชมนะ มั่นใจว่า0 8 9งวดนี้ไม่น่าจะมา <coughs> หลักหน่วยบนท่านผู้ชมนะ ก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า สูตรดับนี่อันตรายมากเลยเพราะว่าเวลาไหนที่เรามั่นใจมากๆนี่โอ้2-3งวดติดแล้วบนนี่4งวดแล้วมั้งดับนี่เอาไม่อยู่เลยนะ ดับบนนี่เพราะว่ามันดับถึง3ตัวนะครับ110หน่วยนี่นะโอกาสที่ ดับจะเอาไม่อยู่นะถ้าไม่แม่นจริงๆก็ ต้องระวังนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าใดที่ไม่ชอบเลขดับก็ไม่ต้องนำไปใช้เลยก็จะเป็นการดีนะแต่ว่าเวลาเราไปใช้สูตรเด่นมันก็เสี่ยงอีกเหมือนกันถ้าชนกัน 3-4 สูตรอย่างเงี้ยอ่ะ <coughs> เอาดับ เอาเด่น104สูตรชนกันอย่างเงี้ยถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็ผิดอีกเหมือนกันท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้ต่างกันกับเลขดับนะเลขเด่น เอาเด่นมาตัดหรือว่าเอาดับมาตัดก็ไม่ได้ต่างกันนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอยู่ที่โชคดวงของแต่ละท่านด้วยนะ ก็ดับ หน่วยบน4สูตร0 8 9ตามความมั่นใจส่วนตัวนี้ผมเชื่อว่าเอาอยู่นะครับ ดับ3ตัวนะครับ890นะสั้นใดที่ชนกับเลขเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นนะครับท่านผู้ชมถ้าดับของผมไปชนเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นนะ ก็มี FC ที่ไม่ชอบสูตรดับก็ให้เลือกใช้เฉพาะ ที่ไม่ชอบสูตรที่ผิดก็ให้ใช้เฉพาะสูตรที่2กับ3เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบสูตรที่ผิดนะ ก็แล้วแต่ท่านจะหยิบไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดับหน่วยบน4สูตรนะท่านผู้ชมนะเลือกหยิบไปใช้นะครับตามที่ท่านต้องการนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะนำดับร้อยบนอีก4สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ